วัดสุขาวดี ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญสาธุชนท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ไทยเมียนมาครั้งที่ 16 ประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญหลังคากระเบื้องเจียระไนทรงไทยโมเดิร์นแห่งแรกในอำเภอสูงเนินทอดถวายในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ประธานองค์กฐิน คุณองุ่น คุณชมพู่ ดีกลาง กำหนดการ เสาร์ที่ 25 ตุลาคม 16 นาฬิกา ตั้งกองบุญกฐิน 18 นาฬิกา พระสงฆ์ 9 รูป เจริญพระพุทธมนต์ สมโภชองค์กฐิน อาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 9 นาฬิกา แห่องค์กฐินรอบอุโบสถ 10 นาฬิกา 30 นาที ถวายผ้ากฐิน 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล สาธุชนร่วมรับประทานอาหารเป็นอันเสร็จพิธี จึงขอบอกบุญขอเชิญชวน ท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีกองละ 499 บาท เจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐิน เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่เจ้าอาวาสวัดสุขาวดี 085-657-6372 พระเลขา 098-143-0831 และสารวัตรเชิดดวงมาลี 093-447-6258 ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารออมสิน เลขที่บัญชี 020-211-179-377 ชื่อบัญชีวัดสุขาวดี ขออำนวยอวยพรให้สาธุชนทุกท่าน จงประสบแต่อายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติถ้วนทุกประการทุกท่านเทอญ